สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palm Kaiser นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Boruto Naruto Ultimate Ninja Storm Collection นะครับผม ซึ่ง EP ที่แล้วเราก็ได้เล่นตัวอุซึมากินารูโตะในโหมดเบบี้ออนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นใน ร่างโคลนของอาจารย์จิรายะนะครับผม ซึ่งเขามีชื่อว่าคาชินโคจินะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้ว 2-3 ตานะครับผม ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ skill ท่าไม้ตายคือเท่ตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไม่การเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตัว ทีมของเขาอ่ะ เดี๋ยวเอาในตัวทีมเดียวกันดีกว่านะครับ ชิเกนอย่างเนี้ย แล้วก็ เดลต้า รู้สึกว่า3ตัวนี้จะมีแบบท่าภาษาด้วยนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้เหรอเอาฝั่ง โคโดฮะเลยดีกว่า ถ้าฝั่งโคโดฮะเหรอ เอา นี้กว่ารุ่นที่4เลย แล้วก็ อาจารย์คากาชิด้วย แล้วก็อาจารย์ไกโอเค ส่วนด่านเดี๋ยวเราเลือก ด่าน เอาด่านหมู่บ้านดีกว่า หมู่บ้านโคโนฮะ มา โอ้โห โอ้ย skill ไม่โดน โอ้ย คือ skill นี่คือคล้ายๆกับอาจารย์ธีระยะเลยนะ โอ้โหดู combo เป็นชุด มาต้องมาตาย อ๋อ ไม่โดน โดน โอ้โห ก่อแตก โอ้โห ไม่โดน โอ้โห โดนสูงจัดละ โดนไหม โดน มาละ การเชิญ โอ้โหอลังการมาก โคตรเท่ เดี๋ยวเรามาดูท่าประสานมันดีกว่านะครับ มาท่าประสาน จะโดนไหม โดน มา
八つ咲きにしてあげるわ。
โอ้โห เจ็บหน่อยนะ
口寄せ火炎山の進化。
โอ้โห โคตรอลัง คือท่าโพสนี่เหมือนกับเซกุซาเลยนะ มา โอ้ยโดนสูงจับเลย นี่โดน โอ้ยโดนแต่สายฟ้า อ่ะเป็นตัวเป็นตัว โอ้ยโดน อ๋อไม่โดนไม่โดนนึกว่าโดนนี่ มาเป็นตัวเป็นตัวมา โอ้ยโอ้ยโดนหนักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยขโมย ไม่โดน โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หลบทัน อี มาถ้าภาษานี่ โดนไหม โอ้ย โดนขาดใช่ป่ะ อีกที โอ้ เต็มหน้าเลย โดน
私にしてみれば当然の結果だ。
คาถาเซียน พันเพลิงเบญจเทพ โอ้โห โคตรเท่
勝負あり。そこまで。
なるほど。
คาชินโคจิ นี่ มา ไปจัดตัวเดิมแล้ว มาคาชินโคจิตัวเดิมเลย แล้วก็เอา นี่เลยดีกว่าเทคกับ อาจารย์จิรายะเลย เดี๋ยวนะอาจารย์จิรายะอยู่ไหนนะ อาจารย์จิรายะอาจารย์จินี่เลย เด็กทีมกันเลย นี่ ส่วนคู่ต่อสู้เหรอ เอาเป็นทางฝั่ง อย่างนี้นะ นี่เลยดีกว่ามาระ เทคกับทีมกับ นี่กว่ารุ่นหนึ่งเลย มา ส่วนด่านเอาด่านนี้เหรอกลางคืน โดนไหมอ๋อไม่โดน โอ้ยเต็มเต็ม ลุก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  โอ้ยโอ้โหโดนดาวกระจายเลยนะ ศูนย์วงจักร เต็มเต็ม นี่ โดน <laughs> เรียกกบมา โอ้โห เป๋า ช็อต ก็ปล่อย โคตรแรง ไม่โดน เอ้ยโดน มาใจจิระยะ โอ้โหโดนเข้าไป โดน น่าจะไม่รอด สารเชิญโอ้โห อาเซียนดับเพลิงมยเทพ โคตรเท่
第2戦開始。
มาอย่าเยอะแยะมาดีกว่า นี่นี่นี่ นี่ นี่ คอมโบเป็นชุดนี่ โอ้โห นี่ โอ้ยไม่โดน นี่ปาระเบิด อี ไม่โหยไม่โดน ไหน โอ้โหทุบ โอ้ยไม่โดนนี่แหละ มา โดนเถอะ โอ้โหไม่โดนนี่แหละ โอ้ โหเต็มเต็ม โดน มา ไม่ตายโคตรเบา โอ้ย โอ้ย โดนขัดอีกแล้ว โดนเถอะ โดนโอ้โห <laughs> เราอะโดนไม่ใช่เขาโดน โอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โหโดนท่าประสานนะ โอ้ยกระทาไฟออกมาสามไม้ โผ แหลกจุน
もう終わりか。あとは頼む。最終戦開始。
ไอ้ อุ้ย มา คาชินโคจิ
俺を使ってみせろ。
โอ้ยโอ้ย โดน อีลงมาโดนเลย อี ขอทานเชิญ ขาเซียนดับเพลิงมิจเทพ โอ้โห โดนดาวใจเต็ม มา อี โอ้ย นี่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  โอ้ยนี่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  กระสุนวงจักร
力を貸そう。
มาโดนเถอะ โอ้ยเราโดน โอ้ยไม่โดน
俺を使ってみせろ。
นี่ นี่ เรียบร้อย
そこまで。全力を出さなければこちらが。
โอ้เสื้อผ้ายับเยินอาจารย์เจยะ โอเค งั้นผมขอจบการเล่นเกม Boruto Naruto Ultimate Ninja Storm Collection เป็นเท่านี้นะครับ เป็นบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าเล่นตัวหนึ่งที่ผมชอบรองมาจากนารูโตะโหมดแบริออนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอาจจะพูดแบบเสียงแหบๆหน่อยครับผมพอดีแบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ โอเคถ้านั้นผมขอ จบการเล่นเกมนารูโตะ เพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Palm Kaiser นะครับฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Palm Kaiser หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ